ถอดบทเพลงไว้อาลัยชายแดนจากแวนด้า เขมรสุดกลั้นคนไทยเบือนหน้าหนี วันที่ 2 สิงหาคม 68 ที่ผ่านมา แวนด้า แรปเปอร์ชื่อดังชาวกัมพูชา ปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดบนช่อง YouTube เนื้อเพลงสะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดและการสูญเสียของครอบครัวทหารที่ชายแดน เพลงนี้ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามบนโลกออนไลน์ ยอดวิวกว่า 1.4 ล้านครั้งในเพียงเวลาไม่ถึงเดือน เนื้อเพลงถ่ายทอดความรู้สึกของลูกเมียและญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ขัดแย้งริมชายแดน ที่ยังคงกึกก้องด้วยความโศกเศร้าและเสียงสะอึกสะอื้น ซึ่งดังก้องกว่าปืนใหญ่แสดงให้เห็นถึงบาดแผลเจ็บลึกในใจของคนที่ต้องสูญเสียคนที่รัก ท่อนหนึ่งในเพลงเล่าถึงศพที่ถูกส่งกลับถึงบ้าน เด็กร้องหาพ่อ ตาร้องหาหลาน ยายหัวใจสลาย สร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้ฟังจำนวนมาก จนชาวกัมพูชาในโลกออนไลน์ต่างแชร์และแสดงความรู้สึกร่วม บางคนถึงกับระบุว่าฟังแล้วน้ำตาซึมไม่รู้ตัว แม้บทเพลงดังกล่าวจะได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ฟังชาวกัมพูชาว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกสูญเสีย แต่ในฝั่งไทยกลับมีเสียงวิจารณ์เนื้อหาบางช่วง อาจสื่อความในลักษณะที่บิดเบือนข้อเท็จจริงและพาดพิงประเทศไทยโดยเฉพาะหลังมีชาวต่างชาติจำนวนมากนำไปทำคลิปรีแอคชั่นและแปลเนื้อเพลงในเชิงลบ จนข้อความที่คลาดเคลื่อนเริ่มแพร่กระจายในวงกว้างบนโลกออนไลน์ ขณะเดียวกันในหมู่ผู้ใช้งานโซเชียลของไทย ได้เกิดกระแสเรียกร้องให้ในลักษณะตอบโต้ผ่านวัฒนธรรมบทเพลง โดยไม่ได้เรียกให้ภาครัฐออกมาชี้แจงหรือโต้แย้งโดยตรง แต่กลับส่งเสียงสนับสนุนให้ยังโอมแรปเปอร์ชื่อดังของไทย ออกมาแต่งเพลงดิสเครดิตตอบกลับ เพื่อสะท้อนมุมมองของฝั่งไทยผ่านบทเพลงเช่นกัน ขอบคุณสยามนิวค่ะ